เคยไหม ที่มองแม่บ้านคนอื่น แล้วรู้สึกว่า เขาเก่งจังเลยทำกับข้าวให้ลูกทุกมื้อ พ่อแม่ช่วยดูแล แถมยังได้เที่ยวด้วยกันพร้อมหน้า แล้วเราก็หันกลับมามองตัวเอง อยู่กับลูกแค่สองคน เงินเดือนก็ต้องวางแผนแทบขาดใจ เวลาสำหรับตัวเองแทบไม่มีเลย แต่รู้ไหมคะ ชีวิตของแม่เลี้ยงเดี่ยว มันเริ่มต้นจากสนามที่ไม่เหมือนใครตั้งแต่แรกอยู่แล้ว เราต้องวิ่งทั้งที่ไม่มีคนผลักจากข้างหลัง ต้องล้มแล้วลุกด้วยตัวเอง ต้องเป็นทั้งร่มให้ลูก และเป็นพื้นให้เขาเดิน ดังนั้นอย่าเอาตัวเองไปเทียบกับใครเลย ความเร็วของเขาไม่ใช่ความล้มเหลวของเรา ความสำเร็จของเขาไม่ได้ลดคุณค่าของเรา แค่คุณตื่นมาอีกวันทำหน้าที่ของตัวเองอย่างดีที่สุด นั่นคือชัยชนะของคุณแล้วจำไว้นะ คุณไม่ได้ช้า คุณแค่วิ่งในสนามที่ต่างกัน และคุณกำลังทำได้ดีมากแล้ว